หลังจากไปเจอคุณยายท่านหนึ่งถือไม้เท้าสะพายถุงใบใหญ่ที่ใส่ขยะเพื่อไปขาย ในมืออีกข้างถือถุงปลาที่เน่าเสีย เพื่อจะไปทำอาหารกิน พร้อมกับเล่าเรื่องราวในชีวิตให้ฟัง ก่อนที่ผู้โพสต์จะให้เงินยายไปหนึ่งร้อยบาท ทำให้ยายถึงกับปาดน้ำตา ส่วนที่ยายร้องไห้ก็เพราะว่าบางวันไม่มีเงินให้หลานไปกินที่โรงเรียนในตอนเช้า ซึ่งต่อมาทางหนุ่มโดมปกรณ์ลัม นักร้องนักแสดงชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ด้วยการแชร์ข่าวของคุณยาย พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า จากโพสต์นี้ใครบอกผมได้บ้าง ว่ายายแกอยู่ที่ไหน ติดต่อได้ยังไง ผมอยากช่วยยายครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ และล่าสุดโดมปกรณ์ลัมได้ตามหาคุณยายพบแล้ว และโพสต์ผ่านเพจส่วนตัวอีกว่า ทางกำนันและผู้ใหญ่บ้านได้ลงพื้นที่เข้าพบคุณยายเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณยายปกติดี แต่ก็ยังมีภาระที่ต้องเลี้ยงหลานที่กำพร้าอีกสามคน ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบรายละเอียดในเชิงลึก เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยส่งข้อมูลมาให้ผมด้วยนะครับ ด้านบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม บางกระบุว่า ขอบคุณแทนคุณยายด้วยนะคะ ดีใจกับคุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อที่เป็นสะพานบุญให้คุณยายด้วยนะคะหล่อแล้วใจบุญมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลยครับพี่ หล่อแล้วใจบุญมาก ดีใจกับคุณยายด้วยนะคะ มีคนมาช่วยแล้ว ขอบคุณคุณโดมมากเลยนะคะ มีคนมาช่วยคุณยายแล้วดีใจด้วยนะคะ ห้าหนุ่มภารกิจแตกเสียงครูดังกว่าไมค์กับตัวกับใจยังทัน กลายเป็นคลิปไวรัลบนโลกออนไลน์ที่มีผู้เข้าชมมากกว่า สาม ล้านวิว เมื่อทางผู้ใช้ TikTok ชื่อว่า นันทนาการ สาม ได้โพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด ขณะที่เด็กนักเรียนชายกลุ่มหนึ่งประมาณ ห้า คนกำลังพยายามปีนประตูหน้าโรงเรียนเพื่อจะหนีเรียน โดยระบุข้อความว่าเสียงครูดังกว่าไมเดอร์ แฮชแท็กไม่ได้แอมครูหรอก ซึ่งในคลิปดังกล่าวจะเห็นว่ามีกลุ่มเด็กนักเรียนชาย ห้า คน เดินมาหน้าโรงเรียน ก่อนที่เด็กนักเรียนชายคนแรกจะโยนกระเป๋านักเรียนข้ามประตูไปก่อน และคนที่สองก็โยนตามไปด้วย จากนั้นเด็กทั้งห้าคนต่างตกใจ เมื่อได้ยินเสียงคุณครูที่มองดูเหตุการณ์อยู่ ก่อนจะตัดสินใจหันหลังกลับ และโยนกระเป๋าข้ามกลับมาในโรงเรียนเหมือนเดิม งานนี้ทำเอาชาวเน็ตที่เห็นคลิปดังกล่าวต่างเข้ามาคอมเมนต์บ้างก็ระบุว่า มีโยนกลับมาอีก เล่นซะประตูหน้าเลย มีทุกยุคทุกสมัยจริงๆ สมัยพี่ออกหลังโรงเรียน สมัยนี้เขาออกหน้าโรงเรียนเลย ผมก็เคยโดดเรียนไปเล่นเกม อมยิ้มไปหนึ่งที จะพ้นแล้วนะ ครูจะเรียกทำไม เสียเวลาผมต้องวนกลับมาอีก อนาคตของชาติ ดีนะกลับใจทัน มีหยุดคิดแล้วกลับมาทั้งคนทั้งกระเป๋า อนาคตได้ดีทุกคนค่ะ เด็กแบบนี้ ต้องกลับไปฝึกวิทยายุทธอีกนิดนะลูก โยนไปแล้วก็โยนคืน มองเห็นตัวเองเลย เกมโอเวอร์ เหมือนเห็นตัวเองวันนั้น เป็นผู้บริหารที่เป็นที่รักของคนในวงการบันเทิงมากๆ สำหรับปัญญานิรันดร์กุล หรือเสียตา หรือพี่ตาของน้องๆ แห่งอาณาจักรเวิร์กพอยต์ ผู้ที่ผลิตรายการบันเทิงส่งมอบความสุขรอยยิ้ม ให้กับผู้ชมมายาวนานหลายสิบปี เรียกว่าทุกรายการประสบความสำเร็จไปอย่างงดงาม และบางรายการก็จะได้เห็นพี่ตาปัญญานั่งแท่นเป็นพิธีกรเองด้วยซึ่งนั่นเป็นเวอร์ชั่นของการเป็นผู้บริหารและเป็นพิธีกร แต่ในอีกมุมสบายๆกับวันว่างชิลๆของเสียตาปัญญา เจ้าตัวจะอยู่กับหลานๆ เป็นคุณตาที่พาเด็กๆวิ่งเล่นในสวนแปลงผัก ที่เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวพืชพันธุ์นานาชนิด ต่างผลิดอกออกผลเต็มไปหมด เห็นแล้วชื่นใจเอามากๆ ซึ่งล่าสุดเสียตาปัญญาได้เผยภาพสวนผักภายในรั้วบ้าน มีร่องน้ำ นอกจากจะรดแปลงผักแล้ว ยังเป็นที่ให้เด็กๆได้พายเรือนั่งชิล สูดอากาศบริสุทธิ์อีกด้วย ซึ่งเสียตาได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า สวนผักบ้านเราครับ ชอบมากครับ กินดิน แดด ฝน ลม และสวนผัก คุณหลานๆล่องเรือพายกันไป ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ชอบวิถีชีวิตแบบนี้จังค่ะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ปลูกผักกินเองดีมากๆเลยค่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากครับ น่าอยู่มากเลยค่ะ เป็นความอุดมสมบูรณ์อย่างเพียงพอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บรรยากาศที่ทุกคนโหยหาเลยค่ะ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ ชอบมากค่ะ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์พูนสุข ในแบบอย่างที่น่าชื่นชมและยกย่องค่ะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุวิทยาประกาศเรื่อง อากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างฉบับที่สอง ระบุว่า ในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น กำลังค่อนข้างแรงและลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะแรกสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนบนของภาคส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในระยะนี้
สักครับผมที่จำไม่ได้คือถุงเงินถุงทอง แล้วก็ลงหน้าหน้าทองให้ ถุงเงินถุงทองพุทธคุณก็โภคทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง ส่วนเรื่องหน้าหน้าทองจะเป็นมหาเสน่ห์เมตตา ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบ
สาวพรลงของเด็ดเจอตัวอาจารย์แล้วผู้ชายคลั่งรักหนักมากจากกรณีคดีฆาตกรรมนายธนาสารเตอันหรือนายไมหนุ่มโรงงานอายุ สามสิบสาม ปีที่ถูกฆาตกรรมทิ้งศพข้างทางนั้นต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวช่างกิจวัย สามสิบเจ็ด ปีผู้ก่อเหตุและยังพบอีกว่าน้องพรภรรยาผู้เสียชีวิตมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ก่อเหตุและผู้ชายอีกหลายคนต่อมาชาวเน็ตแห่ตั้งข้อสังเกตเรื่องรอยสักของน้องพรว่าจะเกี่ยวกับเมตตามหาเสน่ห์หรือไม่หรือมีการเล่นของอะไรที่ทำให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงโดยบนโลกออนไลน์พากันตามหาตัวอาจารย์ผู้ที่สักยันต์กันให้ควักและล่าสุดทางเพจนายยอดสำโรงได้โพสต์คลิปขณะสัมภาษณ์อาจารย์กายผู้ที่ทำการสักยันต์ให้น้องพรซึ่งเผยว่าได้สักให้พรจริงช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยลูกศิษย์ตนเป็นคนพามาและมาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนอีก สี่ถึงห้า คนส่วนยันที่สักให้เรียกว่าถุงเงินถุงทองเป็นด้านโภคทรัพย์เรียกเงินเรียกทองให้มีเงินใช้ตลอดเวลาเงินทองไม่รั่วไหลและยังมีการลงหน้าหน้าทองเป็นเมตตามหาเสน่ห์ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบส่วนที่ผู้ชายหลงกันนั้นตนไม่แน่ใจว่าได้สักจิ้งจกไปให้หรือไม่เพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะสักจิ้งจกแต่ส่วนใหญ่ตนจะไม่ลงหมึกจะสักน้ำมันให้แต่เนื่องจากมีหลายคนจึงจำไม่ได้ว่าสักให้พรด้วยหรือไม่ เป็นเรื่องราวจากทางเว็บไซต์ซีไต้หวัน รายงานเรื่องราวของอัยการสาวนางฟ้า ขวัญใจชาวเวียดนาม ซึ่งตกเป็นประเด็นฉาวบนโลกออนไลน์ หลังมีคลิปหลุดยาวประมาณ สิบห้า นาที เผยเห็นหญิงสาวที่ดูคล้ายอัยการหญิงรายนี้กับชายแปลกหน้ากำลังมีเพศสัมพันธ์แนบชิดในโรงแรมแห่งหนึ่ง จนทำให้ชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์ของสาวอัยการรายนี้ พังทลายลงในพริบตา ทางสื่อเวียดนามรายงานว่าอัยการสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นหนึ่งในคนดังที่ได้รับความสนใจบนโลกออนไลน์ เนื่องจากมีใบหน้าสวยหุ่นดี และยังเป็นคนมีความสามารถ นอกจากนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะที่เธอกำลังศึกษาด้านกฎหมาย ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในฮานอย เธอได้เข้าร่วมการประกวดนางงามจนเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย ซึ่งกลายเป็นจุดสร้างชื่อเสียงให้เธอเป็นที่รู้จักบนโลกออนไลน์จนกระทั่งในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีคลิปเช้าความยาว สิบห้า นาที ถูกปล่อยออกมาบนโลกออนไลน์ ขณะที่ชื่อของอัยการสาวกลายมาเป็นคำค้นหาที่ได้รับความนิยมในขณะนั้น ซึ่งเธอยังไม่ได้ออกมายอมรับตรงๆ ว่าเป็นบุคคลในคลิปดังกล่าว แต่ไม่นานมานี้อัยการสูงสุดได้สั่งถอดเธอออกจากตำแหน่งต่างๆ รวมถึงบังคับให้ลาออก นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวลือว่าชายในคลิปดังกล่าวไม่ใช่สามีของเธอ เธอถูกกล่าวหาว่านอกใจ และถูกบังคับให้หย่าร้าง โดยฝ่ายชายในคลิปเป็นนักธุรกิจที่ตอนนี้หย่าขาดจากภรรยาเช่นกัน และกำลังถูกสอบสวนในประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่าติดสินบนอัยการสาวและกับผลประโยชน์ทางธุรกิจ ตัดสินมรดกน้องพรมีชู้ทำผัวตายทั้งคน จากคดีอุ้มฆ่าหนุ่มโรงงานยังสงสัยว่าพรภรรยาผู้เสียชีวิตมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ แม้ตำรวจยืนยันว่าไม่พบหลักฐานเชื่อมโยง ซึ่งจะทำให้พรและแม่ของไมค์ได้รับเงินประกันคนละ หกแสน บาท ยังไม่รวมสินสมรสและมรดกที่พรจะได้สิทธิ์ในฐานะภรรยาจดทะเบียนสมรสและเงินสวัสดิการต่างๆจากบริษัทของไมค์โดยเฉพาะเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้ระบุให้พรรับผลประโยชน์ได้ไปเต็มๆซึ่งทางด้านครอบครัวของไมค์รับไม่ได้มองว่าการได้สิทธิ์ในทรัพย์สินไม่น่าจะเป็นธรรมเพราะก่อนเกิดเหตุทางพรก็รู้ว่าไมค์ได้ทำประกันชีวิตเอาไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืออาจรู้เห็นในการเสียชีวิตของไมค์ก็ได้ทางด้านว่าที่พันตรีดอกเตอร์สมบัติวงศ์กำแหงอดีตเลขาธิการสภาทนายความเผยว่าหลังจดทะเบียนสมรสฝ่ายสามีและภรรยาได้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่แล้วแต่เมื่อสามีหรือภรรยาเสียชีวิตก็เป็นสิทธิ์ได้สินสมรสทั้งหมดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ส่วนกรณีของพรจะเป็นมูลเหตุให้สามีถึงแก่ความตายหรือไม่ก็เป็นความรู้สึกของคนทั่วไป ในประเด็นทรัพย์สินที่พรจะได้รับสิทธิ์จะเพิกถอนไม่ได้ตามกฎหมาย แม้มีการประพฤติผิดเนรคุณกับเจ้าของมรดกก็ไม่ถูกตัดสิทธิ์ เป็นการได้มาในฐานะคู่สมรส และเป็นการให้โดยเสน่หา ยกเว้นมีส่วนร่วมฆ่าเจ้าของมรดกก็อาจถูกตัดสิทธิ์ได้ หรือยกในส่วนของสามีออกได้ ความประพฤติไม่ดีหรือการคบชู้ ไม่เป็นเหตุให้ถูกตัดสิทธิ์ได้รับสินสมรส และมรดก ยกเว้นมีส่วนรู้เห็นในการฆ่า เป็นเรื่องที่ครอบครัวของผู้ตายต้องยื่นตัดสิทธิ์เฉพาะในส่วนที่เป็นมรดก
เติบโตตลอดไป
เป็นนักร้องสาวที่ขยัน make money สุดๆ สำหรับกระแตอาสยาม เพราะนอกจากจะมีงานคอนเสิร์ตแทบทุกวันแล้ว ยังมีชุดว่ายน้ำแบรนด์ของตัวเอง และผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เค ที Omelette Cosmetic ด้วย เรียกว่าธุรกิจเป็นไปได้สวยมีกำไรเป็นกอบเป็นกำ จนสามารถสร้างบ้านและบริษัทได้ ซึ่งล่าสุดสาวกระแตได้เข้าตรวจความเรียบร้อยของบริษัท เลยทำให้เห็นความใหญ่อลังการของภายนอกของตึก ส่วนภายในก็หรูหรามาก เห็นแล้วรู้เลยว่าลงทุนไปไม่น้อยแน่ๆ โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งเราจะมีวันนี้ ฝันที่ไม่ใช่ฝันบริษัทใหม่ของแต่ใกล้เสร็จแล้ว ตกแต่งและออกแบบเองทั้งหมด เพราะอยากให้ทีมงานทุกคนมีความสุข สนุกสดชื่น ที่ได้มาทำงานกับแต่ออฟฟิศที่ไม่เหมือนออฟฟิศ เพราะเราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวจริงๆ รักทุกคนมากๆ และจะพยายามเป็นบอสที่จะนำพาทุกคนเติบโตขึ้นอีกล้านเท่า ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่เข้ามา ทำให้ฉันมีวันนี้ เราจะเติบโตขึ้นอีก และจะไม่หยุดจนกว่าจะหมดแรง เดี๋ยวตกแต่งเสร็จจะพาชมออฟฟิศใหม่ของแต่กันนะคะ งานนี้บรรดาแฟนคลับและคนในวงการบันเทิง ต่างเข้ามาคอมเมนต์แห่ร่วมแสดงความยินดีกับสาวกระแตอาสยามกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ยินดีกับพี่กระแตมากๆนะคะ พี่กระแตเก่งมากๆเลย ออฟฟิศสวยอลังการมากเลยค่ะ สวยและเก่งมากๆเลยค่ะ เก่งทุกด้านจริงๆ คนนี้
ปกติว่างชอบทำอะไรครับ Netflix ทำไมถึงเลือกดู Netflix อะก็มันฆ่าเวลานี้นะฆ่าเวลาแล้วตอนตอนนี้มึงรำคาญที่มึงเวลาเยอะหรอวะ ไอ้แปดชั่วโมงที่คุณไปดู Netflix อะคือต้องไปไปศึกษาพัฒนาชีวิตตัวเองได้นะ
กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์เมื่อ ซี เค เจิง หนึ่งในผู้บริหารชุดใหม่ของ Facebook Technology ที่ออกมาเปิดมุมมองเกี่ยวกับการบริหารเวลาในประเด็นที่ว่าเวลาย้อนกลับไม่ได้ โดยมีใจความสำคัญว่า ผมถามเขาตลอดนะ ปกติเวลาว่างทำอะไรครับ ทำไมถึงเลือกดูสตรีมมิ่งหนังล่ะ ฆ่าเวลาคือ ตอนนี้คุณรำคาญที่คุณมีเวลาเยอะหรอ แปด ชั่วโมงที่ดูสตรีมมิ่งหนัง เอาไปศึกษาพัฒนาชีวิตตัวเองได้นะ ไม่ได้บอกว่าดูหนังหรือเล่นเกมผิด แต่คุณต้องอย่าลืมพัฒนาชีวิตก่อน ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเรียนรู้ละ ข้อมูลเกี่ยวกับการเงิน หนี้ เงินเฟ้อเราเข้าใจละ คุณเข้าใจแล้ว คุณเอาเวลาที่เหลือไปดูสตรีมมิ่งหนังได้ ยังไม่เรียนรู้เรื่องพวกนี้ แต่ดันเอาเวลาที่เรียนรู้พวกนี้ไปดูซีรีส์เกาหลี ผมเข้าใจนะ คำพูดที่คนไทยชอบพูด ต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกัน เข้าใจ คนหนึ่งบ้านรวย คนหนึ่งบ้านไม่รวย แต่รู้ไหมอะไรที่เราเหมือนกัน คือเวลา เราสามารถเอาเวลาของเราไปทำอย่างอื่นได้ ต้นทุนที่แท้จริงคือเวลา ไปศึกษาเรียนรู้ ถ้าเราเอาเวลานี้ไปเสพซีรีส์เกาหลี พระเอกหล่อจังเลย น่ารัก คู่จิ้น คุณไปไม่ถึงไหนหรอก ดูหนังไม่ผิดครับ แต่มันผิดถ้าคุณยังไม่พร้อมพัฒนาตรงนี้ เมื่อคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป กลับเกิดกระแสตีกลับ ทำเอาคนที่เห็นคลิปดังกล่าวรับไม่ได้ เข้าไปคอมเมนต์เดือด วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นอย่างร้อนแรง จากกรณีเพจดังนางฟ้าซาลอน ได้โพสต์เรื่องราวของเด็กชายยอดกตัญญู ขาดเรียนเป็นเดือนเพื่อดูแลยายติดเตียง วันหยุดก็ต้องไปรับจ้างแบกมันสำปะหลังเพื่อหารายได้ ซื้อของจำเป็นให้ยาย ชีวิตน่าสงสารมาก และส่งผลให้ผลการเรียนต้องติดศูนย์ถึงสิบห้าวิชา ด้านคุณยายทัศพันธ์ อายุ หกสิบห้า ปี ป่วยด้วยโรคเลือดออกในสมอง ไม่สามารถพูดได้ และมีอาการพิการทางการเคลื่อนไหว ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โดยคุณยายอาศัยอยู่กับหลานชาย ชื่อนายเอกวิทย์ธรรมนิยาย หรือน้องพี อายุ สิบเจ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นม หก โรงเรียนบ้านคลองรานวิทยา น้องพีเผยว่าที่ต้องหยุดเรียนเป็นประจำ เพื่อกลับมาดูแลยายที่บ้าน บางครั้งขาดเรียนหลายสัปดาห์ เพื่อต้องเฝ้ายายที่โรงพยาบาล และในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันธรรมดา ตนต้องหาเงินมาใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงเรียน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดูแลยาย ทั้งแพมเพิร์สที่ต้องใช้วันละไม่ต่ำกว่า สาม ชิ้น และการซื้ออาหารมาเพื่อทำอาหารเหลวป้อนให้ยายกินวันละสามมื้อ น้องพีเผยอีกว่า ผลจากการที่ตนขาดเรียนบ่อยครั้ง จนทำให้ผลการเรียนของตนนั้นตกต่ำ ถึงขั้นติดศูนย์แทบทุกวิชา ซึ่งต่อมาก็ได้ปรึกษาทางอาจารย์ โดยชี้แจงความจำเป็น ซึ่งอาจารย์ก็เข้าใจ เบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือน้องพีกับคุณยายแล้ว แต่ยังคงขาดของใช้ที่จำเป็น เช่นผ้าอ้อมไซส์ แอล แผ่นรองซับ ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่มที่ยังขาดแคลนอยู่